มาครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาต้องบอกว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับหลายคู่ก็เต็มกระบุงกันไปหลายคู่ก็ยับกันไปครับไม่เป็นไรครับชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปครับสำหรับนักลงทุนทุกท่านครับพลาดกันบ้างเต็มกระบุงบ้างเข้าฝักบ้างก็ดีกันไปสำหรับวันนี้ครับต้องบอกได้เลยครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับไปกันที่ ศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับระหว่างในทางด้านของโบโลญญาต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเคโมเนเซ่ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยสุดมันอย่างแน่นอนครับสำหรับในด้านของโบโลญญากับเคโมเนเซ่ครับผมบอกเลยนัดล่าสุดที่ผ่านมาผลการในการเคยเจอกันมาครับมันจบที่โบโลญญาที่เอาชนะไปนี่ครับห้าประตูต่อหนึ่งครับในเกมนั้นต้องบอกว่าโบโลญญาโดนใบแดงด้วยซ้ำไปแล้วต้องบอกว่าเรื่องขุนกำลังวันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับเจ้าบ้านเต็มเปี่ยมอยู่แล้วครับ ภาพโดยรวมห้านัดหลังสุดสำหรับในด้านของโบโลญญาครับต้องบอกว่าเก็บชัยชนะมาถึงสี่เกมหลุดเสมอไปเกมเดียวยังไม่แพ้ใครครับจากห้าเกมส่วนในทางด้านของเคโมเนเซ่ครับเคโมเนเซ่ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยสะดุดสามนัดติดเนี่ยไม่ดีเลยครับสำหรับเคโมเนเซ่แล้ววันนี้เจอโบโลญญาในบ้านครับ บวกกับในเรื่องของพาราทิศทางในด้านของพาราอุณหภูมิน้ำที่เปิดมาผมมองว่าวันนี้โบโลญญาเฉือนได้สองตุงไปมองที่โบโลญญาครับ คู่ที่สองครับไปดูที่ราโยบาเยกาโนพบเจอกับบาเลนเซียคู่นี้ต้องบอกว่าเอาจริงๆจังๆเนี่ยราโยเนี่ยเป็นเกมเดิน press นะครับส่วนในด้านของบาเลนเซียเนี่ยใช้จังหวะ counter attack สวนกลับแล้วยังเชื่อว่าวันนี้ผลงานนัดล่าสุดในการเจอกันมาเนี่ยจบที่เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผลงานในด้านของราโยบาเยกาโนสามนัดหลังสุดเนี่ยหลุดเสมอไปสองแพ้ไปหนึ่งไม่ดีเท่าที่ควรถ้าไปเทียบกันกับในทางด้านของ บาเลนเซียบาเลนเซียเนี่ยนะครับสามนัดหลังสุดหลุดเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งชนะหนึ่งผมมองว่าวันนี้บาเลนเซียเชือดเฉือนในทางด้านของราโยบาเยกาโนได้ครับคู่ที่สามครับเวลาตีสามเลยครับเบอร์มิงแฮมครับพบเจอกันกับในทางด้านของวัตฟอร์ดวันนี้ไม่นอนวัดนะเขาว่าวัตฟอร์ดโอ้โหจะทนไหวหรือเปล่าครับต้องบอกเลยผลงานในการเคยเจอกันมาในนัดล่าสุดจบที่วัตฟอร์ดครับที่เอาชนะในทางด้านของเบอร์มิงแฮมไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้เจอกันทีไรเนี่ยมักจะจบต่ำครับนะฮะก็จบต่ำไปสามเกมแล้วก็จบสูงไปสองเกมถ้าเทียบฟอร์มต้องบอกว่านัดล่าสุดสำหรับเบอร์มิงแฮมเพิ่งหลุดเสมอมา แล้วก็ห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยเก็บชัยชนะไปสามเกมหลุดแพ้ไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งถ้าเทียบกันกับวัตฟอร์ดวัตฟอร์ดต้องบอกว่าหลุดเสมอไปสามเกมจากห้าเกมแล้วก็เก็บชัยชนะมาสองเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าโมเมนตัมแบบนี้วัตฟอร์ดไปเยือนก็จริงแต่ไม่ค่อยยอมครับถ้าจะเทียบกันด้วยชั้นเชิงจริงๆเนี่ยผมมองว่าคู่นี้เบียดเบียดเนื้อมองที่หน้าบ้านเบอร์มิงแฮมไปนะครับก็ต้องบอกว่าสามคู่นี้เน้นตัวไหนมากที่สุดเดี๋ยวสรุปไว้ให้ครับใครที่ยังไม่ได้ไปเจอกันในโรงแรมในโกดังในขับของโกบินิกณเวลานี้ต้องบอกว่าเรามีเสื้อสวยๆแจกให้พี่ครับก็เข้าไปรับชมแล้วกันครับ แอท แซด ที เก้าห้า ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีโอเค thank you ครับ